สวัสดีครับ วันนี้พามาหาเลขเครื่องของ รถ6ล้อ อีซูซุ NQR 175 แรงปี 57 นะครับ รหัสเครื่องจะเป็น 4HK1 นะครับ กลับหัวนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับ 4HK1 นะครับ ของ อีซูซุ นะครับ ดูในคลิปมันจะมีรุ่นหนึ่งที่เขาไปติดกับรถขุดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคันนี้ไม่ใช่นะครับ คันนี้จะ สำหรับของคันนี้ จะอยู่จุดนี้ ตรงยางแท่นเครื่องนะครับ แล้วก็ นี่ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นด้านข้างตรงนี้ที่ไฟ ส่องไปตรงๆตรงนั้นนะครับ จะพยายาม เข้าไปให้ดู จุดนี้เลยครับ นะครับจะเห็นเลขหน่อยๆนะครับ นั่นแหละครับขั้นตอนก็โอ้โหใช้ได้เหมือนกันต้องถอดท่ออินเตอร์นะครับ ที่ว่าเทอร์โบเนี่ยอินเตอร์เทอร์โบเนี่ยที่มันเชื่อมระหว่างอินเตอร์กับเทอร์โบ นะครับ เสร็จแล้วก็ เอา คอมเพรสเซอร์ออก นะครับ ไม่ยากครับแต่ก็ต้องค่อยๆทำไปทีละส่วน แล้วก็มาถอดไดชาร์จออกไปกองไว้ก่อนนั่น นะครับก็จะเจอ ช่องว่างที่เราได้ทำงานสะดวกถ้าไม่ถอดออก โอ้โห โอกาสเป็นศูนย์ครับเพราะว่าค่าน้ำมันมั่งอะไรมั่งยากมากยากมากครับ โอเคขอบคุณครับ